สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ทะเลดอยหอยหลอดนะครับ อันนี้เป็นโซนที่เรามาหาหอยกันประจำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้ที่เรามาหาคือหอยแครง มาดูกันนะครับว่าหอยแครงที่เรามาหา หาแบบไหนลักษณะไหนเป็นยังไงและได้เยอะไหมครับ ตามไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าของดอยหอยหลอดสมุทรสงครามนะครับ ช่วงเช้าวันนี้เป็นช่วงน้ำแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับดูจากลักษณะนี้ครับ ดูเห็นในน้ำนะครับ มันจะเห็นดินกับเห็นเปลือกหอยหน่อยครับ เดี๋ยวเราต้องสังเกตดีๆครับเพราะหอยแครงมันจะปิดปาก แล้วมันจะเป็นเลนฟุ้งกระจายขึ้นมาครับ มันจะทำให้รู้ว่านั่นเป็นหอยแครงนะครับ แต่ว่าถ้าน้ำตื้นกว่านี้มันก็จะหาง่ายกว่านี้นะครับ แต่เราต้องรีบลงมาตั้งแต่ตอนนี้ครับเมื่อวานเราก็มาหากันนะครับ ก็ได้ไปพอสมควรอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยมาหาเพื่อถ่ายคลิปอีกวันหนึ่งนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีกันอีกนะครับ รอให้น้ำตื้นมากกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำยังเยอะอยู่ แล้วเวลาแบบการมองผ่านกล้องมันลำบากครับ นี่ครับ มันจะลักษณะเป็นเหมือนกับรูปูแล้วมันก็จะมีตันอยู่ เป็นรอยตันเหมือนกับรูปูที่ตันนะครับ แต่ว่าเวลาแบบเราจับไปส่วนมากจะเป็นหอยแครงครับ 50-50 ครับ ฟันมันจะขึ้นมาเหมือนเวลามันปิดปาก ฟันของโคลนมันก็กระจายขึ้นมาครับ ลองจับดูครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับ แต่ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ คอยสังเกตได้เลย หอยอย่างอื่นนะครับ หอยกระปุกครับ หอยตลับ เดี๋ยววันว่างๆเรามาถ่ายคลิปหาหอยตลับกันอีกทีนะครับ แต่พอน้ำแห้งกว่านี้ครับ เราจะดูลักษณะเป็นตาแมวครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับ แต่ว่าเราปล่อยไปก่อน น้ำแห้งกว่านี้จะดูง่ายมากเลยครับ นี่นะครับ บางทีถ้าลักษณะอย่างนี้ก็ใช่นะครับเนี่ยแต่เรามาดูครับ ใช่ไม่ใช่ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นเหมือนรูแล้วก็มีฝาปิดไว้ แล้วก็เป็น ขี้ดินนะครับ โคลน แต่เวลาแบบเข้าไปใกล้อย่างเงี้ยครับมันก็จะปิดปุ๊บ นี่นะครับ นี่ก็น่าจะอีกตัวหนึ่งครับ อ๋อ นี่ไม่มีครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับตะกี้ผมเห็นฟันมันขึ้นนะ นี่ครับ เป็นรูแล้วก็ตันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปูแล้วมีลักษณะเหมือนตัน ล้วงลงไปเลยครับ แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีนะครับ นี่ครับ เราต้องคอยล้วงดูอย่างนี้ครับ แต่บางทีมันก็อาจจะแบบ ปิดเนี่ยครับรูนี้ผมตะกี้มันมีฝุ่นขึ้น นี่ครับ นี่นะครับ รูที่เราล้วงไปปิดนะครับ ที่มันปิดนะครับ มันมี 50-50% ที่จะมีตัว แต่ถ้าเป็นรูอย่างนั้นแล้วก็มี ฝุ่นไอ้เป็น ผงจากไอ้โคลนขึ้นนะครับ ก็ 100% เลยครับว่ามีแน่นอน นี่ครับรอดูรูที่มันตันๆอย่างนี้อย่างเดียวครับ ล้วงไปปั๊บล้าง นี่ นี่ครับเราก็หาไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะ นี่ครับ ไปรัวๆเลย ใช้วิธีนี้ครับตลอดครับทั้งทาง นี่ ครับเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาน้ำแห้งกว่านี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีครับว่า หอยน้ำแห้งกว่านี้มันจะหาลักษณะไหนครับ ครับตอนนี้น้ำก็เริ่มลงแล้วนะครับลงจนแบบเห็นดินโคลนเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำลงแบบเห็นดินโคลนแล้ว หอยแครงมันจะอยู่ลักษณะไหนนะครับไปดูกันเลยครับ นี่นะครับตอนนี้น้ำแห้งเห็นดินโคลนแล้วนะครับเห็นแบบชัดแจ๋วเลยนะครับเราตามไปดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเหมือนรูตอนแรกมันจะเป็นรูกลมๆนะครับ เป็นรูของมัน แล้วมันก็จะเป็นดินฝังรูอยู่เป็นลักษณะกลมๆครับเป็นรอยยุบ เป็นรอยปากเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ คือหอยแครงแต่บางทีเวลามัน เรายังไม่มาเจอบางทีมันจะอ้าปากเป็นเนื้อในแดงของหอยแครงเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมพอเวลาเราเดินมา มันก็จะปิด ฟันจากไอของโคลนมันก็จะขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยนี่จะขึ้นอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะเขี่ยดู นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะดูกันอีกสักตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายให้ดูกันที่บ้านครับ ว่าเราหาได้เยอะไหม นี่นะครับวิวอากาศยามเช้าครับ คนหาหอยแครงกันเยอะนะครับ ช่วงเช้า ช่วงสายๆหน่อยก็ น้ำลงเริ่มแห้งก็หาหอยหลอดนะครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะครับ เป็นรูกลมๆลักษณะเหมือนกลมๆแล้วมีดินนะครับ ลงไปเลยครับ นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวเราขอออกเดินหากันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่บ้านนะครับ ครับ วันนี้ที่เราออกไปหาหอยแครงกันนะครับ ตอนช่วงเช้าเราไปเดินกันตอนประมาณ 7:30 เราขึ้นมา 8:30 เราเดินไปหากันชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่วงเช้าไปหาคนเดียวก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอหาได้นะครับ มาดูผลงานที่เราหามานะครับ นี่ครับ เป็นหอยไซส์กลางไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กนะครับ ปนๆกัน นี่ครับ นะฮะ หาเป็นเวลาชั่วโมงหนึ่ง ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้เราเอามาแช่น้ำไว้ก่อนครับ ให้มันคาย ดินคายทราย นี่ครับ ครับ คลิปจับหอยแครง ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะครับ เราจะพยายามทำหาคลิปทำนู่นทำนี่เอามาลงในช่องไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ